สวัสดีครับ วันนี้ thaibookreader จะมารีวิวหนังสือเรื่องสรุป Mathematics ม.ปลาย ฉบับเข้าใจง่าย สรุปเข้มเนื้อหาคณิตม.ปลายทั้ง สิบหก บท พร้อมตัวอย่าง ทริค ข้อสังเกต เนื้อหาอ่านง่าย สร้างความมั่นใจในทุกสนามสอบ เขียนโดยอาจารย์พิชชากร เนตรนวนิล วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง หนังสือเล่มนี้ได้สรุปเนื้อหาคณิตม.ปลาย ทั้งวิชาพื้นฐานและเพิ่มเติมให้เข้าใจง่าย พร้อมตัวอย่าง และมีแนวข้อสอบท้ายหมด โดยเริ่มต้นจากการปูพื้นฐาน อธิบายคอนเซปต์ของเนื้อหาแต่ละส่วนและภาพรวมของเนื้อหาทั้งหมด ซึ่งจะช่วยให้น้องๆ ประหยัดเวลาในการทบทวนบทเรียน และมีเวลาฝึกทำโจทย์ สร้างกระบวนการคิดให้ชำนาญต่อไป เล่มนี้ราคา สองร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ สามารถซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไป เรามาดูข้างในกันเถอะ ในเนื้อหาเล่มนี้ประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบหก บทนะครับ เรื่องเซต เรื่องตรรกศาสตร์ เรื่องจำนวนจริงและพหุนาม เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์และภาคตัดกรวย ฟังก์ชัน ฟังก์ชันเอกซ์โพเนนเชียลและลอการิทึม ฟังก์ชันตรีโกณมิติ จำนวนเชิงซ้อน เมทริกซ์ เวกเตอร์ในสามมิติ ลำดับและอนุกรม แคลคูลัสเบื้องต้น หลักการนับเบื้องต้นและความน่าจะเป็น การแจกแจงความน่าจะเป็นเบื้องต้น สถิติ ดอกเบี้ยและมูลค่าของเงิน หนังสือจะมีสีสันสดใสนะครับ แล้วก็มีกราฟิกเป็นกรอบแบบนี้ช่วยให้เราเข้าใจง่ายขึ้น มี mind map แบบนี้ มีรูปภาพประกอบ ต่อไปเป็นเรื่องตรรกศาสตร์ หนังสือเล่นสีสันแบบนี้นะครับ ช่วยทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลิน อ่านแล้วไม่น่าเบื่อเท่าไหร่ ช่วยทำให้เรารู้สึกว่าวิชาคณิตศาสตร์มันดูน่ารักขึ้นมากเลยครับ มีเรื่องเกี่ยวกับสมการและอสมการ มีตัวอย่างข้อสอบแบบนี้ให้ด้วยครับ ซึ่งจะมีโจทย์และมีสอนวิธีทำแบบนี้ให้ด้วย และมีพื้นที่โน้ตแบบนี้ให้น้องๆได้ขีดเขียนนะครับ อันนี้เรื่องเรขาคณิต ตัวอย่างข้อสอบ มีสูตรและค่าต่างๆให้ครับ เล่มนี้จะเหมือนการสรุปบทเรียนจากหนังสือเรียนเล่มโตๆนะครับ ให้มาอยู่ในเล่มบางๆอ่านง่าย เรื่องสถิติ ดอกเบี้ย หนังสือเรื่องสรุป Mathematics ม.ปลาย ฉบับเข้าใจง่าย ปกสีแดงมีรูปกระต่ายน้อยที่ห้อยนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะครับ เล่มนี้ก็เหมาะกับคนที่ต้องการหนังสือที่สรุปเนื้อหา ให้เข้าใจง่าย แล้วก็นำไปใช้สอบนำไปใช้เรียนได้นะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อหาได้ที่ร้านหนังสือทั่วไปเลยครับ วันนี้ thaibookreader ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ